วินาทีนี้นะครับ เป็นโอกาสเดียวที่คนหาดใหญ่จะมี 1 ครั้งใน 4 ปีครับ โอกาสเดียวใน 4 ปี เพื่อนๆครับ 48,000 บาท 48,000 บาท คือเงินที่คนหาดใหญ่ คนที่มีชื่ออยู่ในตำบลหาดใหญ่ มีต้นทุนในกระเป๋า ที่จะเอามาใช้เพื่อชีวิตที่ดี เพื่อการศึกษา เพื่อการรักษาพยาบาล เพื่ออนาคต เพื่อการดำรงชีวิตในเมืองเมืองนี้ ตลอด 4 ปี ทุกคนมีอยู่ 48,000 บาทครับ แต่ถ้าวันนี้ทุกคนรับ 500 1,000 หรือ 1,500 ที่มีคนเอามาให้แล้วบอกให้เลือกเขาไปในครั้งนี้ เพื่อนๆจะหมดครับ จะไม่มีโอกาสได้เสนอ จะไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตจากมูลค่า 48,000 เพราะเพื่อนๆจะมีค่าแค่ 1,500 แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ความหวังของคนรุ่นผม ความหวังของคนวัยใกล้ฝั่ง ความหวังของน้องๆเด็กๆในเมืองนี้ มันมีค่ามากกว่านั้นนะครับ ใครคิดจะทำให้หยุดนะฮะ หยุดที่จะคิดจะซื้อ ทุกคนมีศักดิ์ศรีครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีวันที่จะซื้อสำเร็จครับ เลิกนะฮะ เลิกที่จะทำที่ไม่โปร่งใส ถ้าเริ่มต้นจากการทำการเมืองที่ไม่สุจริต เมืองนี้จะไปต่อไม่ได้ครับ เราไม่ต้องถามหาเลยฮะขยะ การจราจร แหล่งน้ำคลองเตย โรงพยาบาล เลิกฝันเลยครับ ถ้ารับเงิน 1,500 มันจบแค่วันนี้ครับ เรามีเวลาอีก 8 วันนะครับ เรายังเหลือโอกาสนะครับ โอกาสที่ทุกคนจะตัดสินใจ โอกาสที่จะได้เลือกชีวิตใหม่ๆ โอกาสที่จะได้เดินไปกับเมืองที่มันสวยกว่านี้ คืนเงินกลับมาในกระเป๋าตัวเองให้ครบ 48,000 ครับ แล้ว 11 นี้นะฮะ 11 พฤษภา 8 โมงถึง 5 โมงนะครับ เดินเข้าคูหาด้วยใจที่มั่นคงนะครับ เงินรับมานะครับ เงินที่รับมาใส่กระเป๋าไว้ครับ แล้วเข้าคูหากาเบอร์ 3 เพราะผมยืนยันว่าทีมของผมไม่มีการซื้อเสียงโปร่งใส ไม่มีเงินทอนส่วนต่าง ไม่มีทีมไหนผู้สมัครพรรคใดมาเป็นเบื้องหลังเข้าคูหากาเบอร์ 3 ให้ชนะนะครับ